สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายมื้อนี้สิมารีวิวซื้อของเพชรโชคมาค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งซื้อแพมเพิร์สเพชรโชคสามห่อเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ของเพชรโชค อันนี้ของเพชรโชค ของเพชรโชค ใช้ได้เป็นเดือนพี่น้อง แล้วก็ซื้อแคบหมูยี่สิบบาท ขนมจีน มาสิมาตำแตง ขนมจีนนี่ ขนมจีนสิบห้าบาท พี่น้อง เอ๊ะได้อีกนี่อีก ได้ดีพี่น้อง กุ้งเผา ได้กุ้งเผามากล่องหนึ่ง สองร้อยพี่น้อง อยากจะมากินกับตำแตง เขามีน้ำจิ้มให้พร้อม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม กุ้งเผา สิมากินกับแตงเนี่ย กินผักนี่แหละ ผักยามมื้อเช้านี่ เนี่ย กับผัก ของก็แพงนะพี่น้องเบิ่งแพมเพิร์สอีหยังคือแพงค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ของเพชรโชคไปแล้ว ใช้ได้ประมาณเดือน เดือนนิดนิด อิหยังก็แพงหมดพี่น้องเอ้ย เพชรโชคอยู่กับป้าพวง เพชรโชคอยู่ป้าพวง แม่อยู่ห้องแม่ไปซื้อของมาพี่น้อง มาฮอดก็รีบอาบน้ำ แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาติดตามเพชรโชค เพชรโชคอินดี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ